ครับวันนี้เรามากันช็อตตรงแกนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ทำการตัดเลยนะครับ อันดับแรกพับก่อนนะครับ ตัวนี้นะ ก็จะทำการพับนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วัดส่วนสูงนะครับ วัดส่วนสูง ตัวนี้นะครับ ที่หักไว้นะ นี่นะครับ แล้วก็ทำการซอยเลยนะครับ จะมากันช็อตตรงแกนกันนะครับ แล้วก็วางเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็ ติดกาวตัวนี้
ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เมียช่างด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาพันให้ดูค่ะ